แถวปากเกร็ดแล้วถูกคนตัดเชือก
แรงงานคนจน
จนเขาลงมาถึงพื้นไม่ได้ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากห้องอื่นเขาก็เนี่ยช่วยดึงเข้าไปในห้องแล้วก็ปลอดภัย
ยาใจ
อา
มันอันตรายมากนะคะมันโดนข้อหาหนักเลยนะพยายามฆ่าได้เลยกับการก่อเหตุแบบนี้คือตำรวจบอกว่าก็มีคนที่ต้องสงสัยแล้วแหละก็เรียกมาสอบปากคำแล้วล่ะแต่เขายังปฏิเสธอยู่นะคะทีนี้ก็ต้องหาให้ได้แหละว่าใครก่อเหตุนะคุณผู้ชมล่าสุดตำรวจสภ.ปากเกร็ดตำรวจพิสูจน์หลักฐานนนทบุรีก็นำตัวช่างทั้งสองคนที่ถูกตัดเชือกอะค่ะมาจำลองเหตุการณ์ก็คือในสองกับนายสุทินเนี่ยนะคะแล้วก็หาหลักฐานเพิ่มด้วย
ครับ อืม
ก็ใช้วิธีเอาเชือกลักษณะที่มันคล้ายกับเส้นที่โดนตัด โรยลงมาจากดาดฟ้าแล้วก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้ให้ช่างทาสีห้อยตัวลงไปเหมือนตอนทำงานจะได้ตรวจสอบว่าเชือกถูกตัดที่ชั้นไหนนี่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ ก็ต้องดูว่ามันตรงกับที่ในสองเห็นหรือเปล่า
เออ
ว่าคนที่เอื้อมมือมาตัดเชือกเนี่ยอยู่ชั้นยี่สิบเอ็ดก็เลยจำลองเหตุการณ์แบบนี้เลย
อืม
ส่วนเรื่องการติดตามตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะคะผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดบอกว่าก็สอบปากคำคนที่น่าสงสัยไปแล้วนะ
ครับ
แต่เขายังปฏิเสธอยู่และเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกครั้งนะ พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยการเก็บรายละเอียดในที่เกิดเหตุหลักฐานมันก็ค่อนข้างจะแน่นหนาพอสมควรที่จะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องสงสัยรายนี้คือตำรวจบอกว่าก็เนี่ยแค่รอการจำลองเหตุการณ์วันนี้เองแล้วทุกอย่างหลักฐานมันจะสมบูรณ์แล้วว่าใช่ไหมชั้นยี่สิบเอ็ดจริงไหม
ครับ
ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่เชือกเนี่ยออกมาแล้วด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอฮะ
ผลออกมาแล้วนะคะ ทางตำรวจก็จะเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาเบื้องต้นก็น่าจะเป็นข้อหาทำให้เสียทรัพย์
อืม
และข้อหาพยายามฆ่า
โอ้โหนี่สิ
นี่
นี่ข้อหานี้อ่ะ
แล้วถ้าไม่มาก็จะเป็นหมายจับเนาะเป็นหมายเรียกก่อนถ้าไม่มาก็จะเป็นหมายจับแต่คุณผู้ชมคะมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
อืม
บุคคลที่เป็นผู้ต้องสงสัยที่เป็นผู้หญิง เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ
อ่า
คือญาติมารับตัวไปอยู่ที่อื่นเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ในสองหนึ่งในช่างที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยบอกว่าผมกับเพื่อนยังกลัวอยู่เลย ตอนนี้นายจ้างก็ยังไม่ให้ผมไปทำงานบนที่สูงนะดูความพร้อมของผมและเพื่อนก่อน
อืม
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทำงานอะไรที่จะได้ค่าแรงเหมือนกับงานที่เคยทำอยู่แต่ก็ยังกลัวอยู่ไงคะ
ครับ
แรงงานคนจน
ยังกลัวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่เลย
ยาใจคนจน
อยากฝากบอกอะไรกับทางผู้ก่อเหตุไหมคะเพราะว่ามันก็ชีวิตเราเลยอะเนาะ
ใช่
สองอยากพูดอะไรกับเขา
อ่าอยากบอกเขาว่า รับรับสารภาพนะครับอ่า แล้วก็เข้ามามอบตัวอย่าอย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีก มันอันตรายถึงชีวิตครับ